เฮ้ยบ่าวอาม ได้ข่าวว่าสายสืบแก๊งเราเนี่ยมันบอกว่าแก๊งป่าบอลจะผ่านมาแถวนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ก็นั่นน่ะดีเนี่ยรอนานแล้วเนี่ย
ไม่เห็นมาสักทีวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยบามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ไหมวะ
เนี่ย
เฮ้ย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 จอดดิป่าบอลรอจอดดิจอดจอดดิอ้าวแก๊งป่าบอลรอตั้งนาน
เฮ้ยเพื่อนกูว่ากูโดนอีกแล้วคำพูดที่ไม่มีจริงได้ยินอีกแล้ว ไปแล้วว่าโดนทำไมรู้อยู่แก่ใจว่าเขาไม่ได้อะไรเขาตามเพราะเสียดายเรื่องที่ผ่านมา
เฮ้ยประธานเอามาจากไหนเนี่ย
เอาอะไร
แก้วเนี่ย โอ้โหเอาแก้วมาจากไหน ถามว่าไปเอามาจากไหน
เฮ้ยประธานตกลงไปเอามาจากไหน
เลิกถามสักทีดิวะอยากได้แก้วประธานติดต่อมาเลย มีสองสีให้เลือกแถมสติกเกอร์หนึ่งใบ
ใครอยากให้เอาเสื้อประธานไปทำอะไรคอมเมนต์มา
เดี๋ยวนะ จะเอาเสื้อประธานไปทำอะไรปุ้งเนง ระวังนะแก๊งประธานเขาเยอะนะเว้ย จะทำอะไรก็คิดดีๆนะ เสื้อประธานนี่เขาตามหากันให้ควัก เข้าแก๊งเดี๋ยวนี้เลย ช่องทางการสั่งเสื้ออยู่หน้าโปรไฟล์
ประธานแกขนมโป๊งเหน่งอ่ะมันโยนเสื้อประธานอีกแล้ว
เฮ้ยไอ้แก๊งนี้มันยังกล้าทำกับประธานอีกเหรอวะเฮ้ย เสื้อรุ่นเก่าไม่เป็นไร นี่ตอนนี้เรามีเสื้อใหม่ วี สอง นะครับ นี่มีสองสีตอนนี้นะครับ ใครที่อยากอยู่แก๊งประธานกดหนึ่งมาเยอะ ใครอยู่แก๊งประธานกดหนึ่งและอยากได้เสื้อไปใส่เท่ๆนะครับ ผมสามารถกดที่ตะกร้าได้เลย ได้เท่าไหร่มาเม้นบอกกันด้วย แก๊งขนมโป๊งเหน่งนะ ฝากถึงด้วยยังไม่ยุติสงครามใช่ไหมใครที่สนใจเข้าร่วมแก๊งประธานนะกดที่ตะกร้าสั่งเสื้อกันเลยนะครับ ตอนนี้ปักตะกร้าให้เรียบร้อยนะครับอ่านี่ด้านหลังนี่เท่สีมิ้นท์สีแดง ส้มดำแดงนะครับไปจัดไป
เฮ้ยน็อตกูได้ข่าวว่าประธานทำเสื้อใหม่เหรอวะ
ก็ใช่ดิทำไมว่าแปดโป๊งเหน่ง
ไม่มีอะไรหรอกดีเลยว่ะ
เฮ้ยทำไมวะ
เพราะกูไม่อยากได้เสื้อเหลืองๆแบบนี้แล้ว
อ้าวทำเกินไปแฝดโป๊งเหน่งทำเกินไป
อยากได้เสื้อรุ่นใหม่ประธานนะ ขอหน่อยได้ไหมประธานอยากได้อันนี้ไม่เอาแล้วมันเหลืองมันเหม็น
แก๊งโป๊งเหน่งอยากได้เสื้อประธานรุ่นใหม่อะดิ ถ้าอยากได้แล้วก็แน่จริงก็มาเอาที่โคราชดิวะ มาเอาที่โคราชดิ เดี๋ยวจัดให้สวยๆเลย
แล้วถ้าใครอยากได้เสื้อประธานรุ่นใหม่แบบนี้นะครับ กดที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลย โป๊งเหน่งรออยู่
แล้วใครจะไปยอมล่ะ ยังไงก็ต้องสติกเกอร์แฝดโนโนตเด้งๆอยู่แล้วป้า
อะไรนะครับ แก๊งไส้กรอก อยากคุยกับแก๊งประธานดีกว่า นี่ดูวิดีโอนี้ยังได้ดูหรือยัง ถ้าไม่ดูนี่เลย
สวัสดีครับ ประธานครับ ขอจับมือหน่อยครับผม ได้เลยครับ ขอบคุณครับบามครับ ขอจับมือหน่อย ได้ข่าวเพิ่งศึกมา
และทุกคนครับเสื้อแก๊งประธานนะครับ ตอนนี้สต็อกให้เพียบเลยนะครับ ตอนนี้กดได้แล้วที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เฮ้ยแล้วทุกคนสงสัยว่าแก๊งแฝดน็อตโน้ตเนี่ยแก๊งไส้กรอกยังไงดู ทุกคนสังเกตดูนะครับที่เสื้อของแฝดน็อตโน้ตดูดิโอ้นี่มีไส้กรอกด้วยสงสัยจะเปลี่ยนอาชีพแล้วเนี่ยเป็นอาชีพขายไส้กรอกเนี่ยดูดิโอ้โห เสื้อประธานนะครับกดที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยครับ สติกเกอร์ประธานยึดเมืองสุรินทร์ใครโดนติดแล้วยังต้องฟิน อืมแก๊งแฝดน็อตโน้ตเหรอ
อะไรของประธานวะเออ ไม่ไหว
ปลาทูเหรอ เฮ้ยทุกคน แก๊งปลาทูสองเข่งไอ้ปลาทูบูดเนี่ยมันมายึดรถประธานได้ยังไงวะ อยากให้เจอนะเว้ยปลาทูสองเข่งเดี๋ยวเจอสติกเกอร์ประธานยักษ์เลย ปลาทูเหรอปลาทูเหรออยากให้เจอตัวจริงนะเว้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยทุกคนครับประธานส่งเสื้อมาให้พี่ว่ะได้สติกเกอร์มาด้วยขอบคุณนะครับประธาน นี่เลย กำลังหาอยู่พอดี
ทุกคนครับแก๊งแปมวัดดวงเอาอีกแล้วครับแก๊งวัดดวงเอาสติกเกอร์ประธานไปติดล้อรถนะครับทุกคนแปมวัดดวงครับฝากไว้ก่อนนะครับผมทุกคนอยากให้พี่ทำอะไรกับเสื้อแปมวัดดวงคอมเมนต์บอกพี่มาเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วครับฝากประชาสัมพันธ์ในคลิปนี้นี่คือเสื้อปลอมประธานครับตอนนี้ระบาดแล้วโอ้โหดูดิ เสื้อปลอมประธานนะครับทุกคน เป็นแบบนี้นะครับปั๊มคอไม่มีนะครับเป็นแบบนี้นะครับเสื้อปลอมนะครับนี่ลายก็แตกๆครับข้างหลังลายแตกๆนะครับผมเสื้อปลอมตอนนี้ระบาดแล้วนะครับผมเสื้อจริงกดที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ของช่องพี่เท่านั้นนะครับทุกคนครับดูที่ยอดขายทุกคนยอดขาย หนึ่งพัน กว่าแล้วนะครับตอนนี้นะครับอ่ะอันนี้เป็นเสื้อปลอมนะคุณทิ้งไป
ผมอยู่แก๊งป๋าบอลโว้ยหนูอยู่แก๊งบ่าวอาม
และนี่ก็บอกว่าอยู่แก๊งอูจูแบบนี้ประธานทนไม่ได้แล้วขอเช็คประชากรแก๊งประธานหน่อยเว้ยไหนใครอยู่แก๊งประธานยกมือขึ้นใครที่อยากอยู่แก๊งประธานกดหนึ่งมาใครที่ไม่กดหนึ่งและอยู่แก๊งไหนคอมเมนต์บอกกันได้
พี่ผมอยู่แก๊งประธาน
สุดยอดเลยเนาะ
พี่ลุงเสื้อพี่สั่งได้ที่ไหนครับ
กดที่ตะกร้าเลย
แคปชั่นไม่รู้แคปหมูแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยแคปหมูแคปหมีแคปมาดูหน่อย
เอา เอาทำไมได้เสื้ออันนี้มาเนี่ยโอ้โห
อ้าวส่งผิดเนี่ยเสื้อแปมวัดดวง
เฮ้ยทุกคนแปมวัดดวงกล้าทิ้งเสื้อประธานลงถังขยะได้ยังไงวะทิ้งเสื้อประธานอันสุดที่รักของพี่ได้ไงอะครับน้องๆนี่โกนี่คือเสื้อแปมวัดดวงดูโกจัดการดิ น้องๆอยากให้พี่เอาเสื้อแปมวัดดวงไปทำอะไรต่อดีครับคอมเมนต์บอกพี่หน่อยบอกแล้วอย่าเล่นกับแก๊งประธานนะคุณแปมวัดดวงทุกคนครับตอนนี้มันใกล้จะสงกรานต์แล้วนะเว้ยทุกคนจะไม่มีเสื้อใส่เล่นสงกรานต์ใช่ไหมงั้นเอาเสื้อแก๊งประธานลายสงกรานต์ไปใส่กันดีกว่าครับน้องๆกดได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยครับ
นี่เสื้อประธานสวยกว่าสวยกว่า
สวยอะไรเหลืองมันขี้ใครคิดว่าเสื้อแฟนนอนโน้ตเด้งๆสวยกว่ากดหนึ่งมา
ใครคิดว่าเสื้อประธานสวยกว่ากดสอง หนึ่งหรือสองก็เลือกเอาอยากได้เสื้อกดติดตามไว้
หนูอยากได้เสื้อประธาน หนูอยากได้เสื้อประธาน อยากได้เสื้อประธาน อยากได้เสื้อประธาน แม่หนูอยากได้เสื้อประธาน
เสือประธานนะเมเสือประธานตากดทีตะกานะเม กดทีตะกานะโปรไฟล์นะเมเราอยากจะเสือประธาน
เลขาหม่อนครับ
ว่าไงคะ
ระหว่างแก๊งประธานกับแก๊งบ่าวอาม
แก๊งประธาน
แล้วระหว่างแก๊งป่าบอลกับแก๊งประธาน
แก๊งประธาน
สุดยอดระหว่างแก๊งปลาทูสองเข่งกับแก๊งประธาน
แก๊งประธานไง
มันต้องอย่างนี้ระหว่างแก๊งแฝดน็อตโน้ตเด้งเด้งกับแก๊งประธาน
ก็แก๊งประธานนะ
เฮ้ยสุดยอดเลยขามันต้องอย่างนี้ดิวะระหว่างแก๊งประธานกับแก๊ง โฟร์ อาร์ ซี เอ็น
แก๊งประธานไง
อืมต้องอย่างนี้ ระหว่างแก๊งประธานกับแก๊งพี่หนูนา
โอ้โหแก๊งประธานอยู่แล้ว
เออมันต้องอย่างนี้ดิเลขาแล้วระหว่างแก๊งประธานกับแก๊งแปมวัดดวง
ก็แก๊งประธานอยู่ดี
แก๊งประธานกับแก๊งโนบิคิม
โอ้โหอันนี้ตอบไม่ยากประธาน
เฮ้ยหอมแก้มให้หอมแก้ม ข้างใครประธานอย่างนี้ให้หอมแก้มเลยแล้วระหว่างแก๊งประธานกับแก๊งจ่าบุ๊กอะ
โอ้โห แก๊งประธานแน่นอน
แล้วน้องๆล่ะครับเลือกใครถ้าเลือกแก๊งประธานเสื้อประธานก็มีนะครับผมอยู่ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับประธานบ๊ายบาย
สวัสดีน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมจนผมได้เจ้า บี เอ็ม Series ห้า ตัวนี้มาโอ้โหบอกเลยว่าต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกช่องทางเลยที่ติดตามกันมานะครับผมไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับว่าผมจะมีวันนี้จะมีวันนี้ก็ไม่ได้ครับถ้าไม่มี
เฮ้ยน้องหลบหน่อยดิพี่จะถอยรถเนี่ยยืนบ่นอะไรเบ๊บเบ๊บเบ๊บหลบหน่อยน้องโอ้โห
โอ้โหนั่ง บี เอ็ม ไม่ได้นิสสันเหมือนเดิมแล้วกัน
โปรเจกต์ปั้นรถ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ประธาน อี พี สองชำแหละให้หมดมีคอมเมนต์มากมายทักมาถามว่ารถผมถึงไหนแล้วผมได้ส่งถึงมือช่างเรียบร้อยครับหรือเอาโครงมาพ่นสีนี่ครับชุดสีเก่าโอเคหลายคอมเมนต์บอกว่าให้ผมทำสีเทาแต่ผมคิดว่าผมจะทำเป็นสีแดงดำเครื่องของเรานี่ก็ต้องฟิตใหม่หมดครับและช่างก็ได้ทำการเก็บสีใหม่ทุกชิ้นทุกคนครับมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นแข็งเครื่องมันล้าวตอนแรกก็คิดว่างานงอกแล้วแต่ยังโชคดีที่เชื่อมปิดได้ไม่งั้นนี่เสียหลายบาทและตอนนี้ช่างก็ได้เก็บสีครบทุกชิ้นแล้วสวยจึ้งแต่ละอึ้งเลยและผมก็ได้เริ่มสั่งอะไรแต่งมาบางส่วนขอบล้อผมก็เลือกใช้เป็นสีแดงเลยละกันแกนโช้คหลังนี่เลยครับสีแดงเลยสปอนเซอร์อะไรตรงอะไรแต่งเข้าได้นะเดี๋ยวโปรโมทให้สวยๆ อี พี นี้ก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคนมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง อี พี หน้ากดติดตามกดใจกดแชร์ไปละ อืมพลาดนิดเดียวเอง
เฮ้ยประธานดูนี่ดิ
อะไรวะบ่าวอาม
ดูนี่ดิ
จริงๆแล้วพี่ประธานเป็นคนทำ
ไอโฟประโยชน์ไม่ได้มีอย่างเดียวนะเว้ยนี่ไปเลยจ้าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะนัททิว
ยังไงต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวบ่าวอามฟังก่อนทุกคนด้วยทุกคนกำลังเข้าใจผิดกันแล้วนะครับจริงๆแล้วผมไม่ได้ทำให้นัททิวร้องไห้นะเว้ยนัททิวพี่ไม่ได้อยากทำแบบนั้นเลยแต่คนที่บอกให้พี่ทำเนี่ยคือคนนี้ครับ
โอ อาร์ ซี เอ็น นะครับ
โอ้ดีแล้วคอมเมนต์ด่าประธานโคตรเยอะ
นั่นน่ะสิคนพิมพ์คอมเมนต์ด่าเยอะมากจนผมต้องมาพูดปกป้องตัวเองละ
ครับผมทำเองครับ
เนี่ยทุกคนได้ยินกันไหมจริงๆอ่ะผมไม่อยากแกล้งนัททิวเลยเว้ย
มึงไปขอโทษนัททิวเลย
ไม่เพราะว่านัททิวก็ทำก่อนไง
นั่นแหละทุกคน โฟร์ อาร์ ซี เอ็น บอกว่าน้องนัททิวทำก่อนทุกคนก็รอดูครับว่าสองคนนี้จะเคลียร์กันยังไงแต่ผมก็อุตส่าห์หวังดีกับ โฟร์ อาร์ ซี เอ็น
โฟไปขอโทษพี่หนูนาด้วยเว้ยขอโทษนัททิวด้วย
ไม่
โอ้โห ทุกคนสงสัยจะยาวแล้วครับเรื่องนี้ ยังไงคลิปนี้ผมก็ต้องขอโทษนัททิวและ เอฟ ซี นัททิวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะหาของไปงอนัททิวสักหน่อย ทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับว่าจะเอาอะไรไปงอนัททิวดี
ใครโดนงับเท่ากับเละผมก่อน
เฮ้ย
เอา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 
อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
เอา
มาดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ นี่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 
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
จะเรียบร้อยไหมวะเนี่ย เฮ้ย
เฮีย
เหลืออันเดียวเอาไว้ทำไม
เฮ้ย นี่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  ยังยังยัง ยัง
ยังอะไร
ไม่พาไปล่างงี้
ไปไปไป